อ่าวันนี้ นี่นะครับ เราได้ทำอ่าเดี๋ยวเราจะ ขุด อ่า หินคุกนะครับ วันนี้นี่นะครับนำโดยรถแมคโครรถตักรถเกตรถสิบล้อนะครับ เราจะขุดหินคุกนะครับ ไปถมอีกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็มาทำการ สตาร์ทเครื่องรถกันเลยห้า อ่านี่ครับ อ่าสิบล้อมาครับโอ้สิบล้อวิ่งมาแล้ว ว้าว ตักหินตักหินอ่าถอยหลังมาเลยครับ นี่รถ ที่รถตักรอแล้ว ปืด อืม อ่าอ่า อ่า ปึ้ง ตักใส่ไปก่อนนะครับตักใส่ไปก่อนเดี๋ยวจะไปสิบล้อไปถมอ่านี่อ่านี่ไปเทครับ อ่าสิบล้อวิ่งไปเทหน่อยครับ อ่าสิบล้อวิ่งไปเทหน่อยครับ อ่าสิบล้อวิ่งไปเทแล้วเทเทดิน ปึ๊บ เปิดฝา เทแล้วปืดอ่าวิ่งมารับใหม่ เออแมคโครมาแล้ววิ่งมาอืม อืม เอากองไว้ก่อนครับกองไว้ก่อนเดี๋ยวมีรถเกรดๆนะครับกองไว้อ่า กองมาแล้วครับหนึ่งกองแล้ว ครับ อ่า เราถ่ายไถแล้วครับปืดอืม อืม อ้าวสิบล้อมารับดินอีกหน่อยเร็ว สิบล้อมารับดินหน่อย คันนั้นมาเทนี่คันนั้นมาเทนี่ อ่า มันไปกรอบนู่นมาแล้วครับคันนี้ไปเทนี่ นี่แล้ว โอ้ อ่า รถมาอีกคันหนึ่งครับนี่ มาแล้วอ่ามาเทตรงนี้คันนี้มาเทตรงนี้นะ อ้าวชิงอ่า นี่คันนี้วิ่งไปเอาใหม่ครับวิ่งไปเอามาใหม่ อ่าคันเล็ก คันเล็กวิ่งมานี่ นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะดูเจ้าไมโครจะตักได้ไหมครับ อือโอ้โหนี่ ลงมาตักแล้วโอ้ยอืมโอ้นี่ดีฟ้าครับ ฮึบอ่า อืมอ๋อเดี๋ยวรอคันคันนี้มันเล็กไปครับเดี๋ยวรอคันนู้นมา อ่าเดี๋ยวเรามาดู อี พี กันต่อไปเลยว่าเราจะตักอะไรกันอีก